กุ้งกับเบ็ดนี่เกือบเท่ากันแล้วนะ เออเข็มจะตัวเท่ากุ้งหรือกุ้งจะเล็กตัวเท่าเข็มเนี่ย เป็น เข็ม เบอร์หนึ่ง ตาไก่ไก่เก่า นี่ เออเยอะจริงๆไซส์นี้ ยังอยู่ <laughs> ติดแน่นทนนาน อยู่อีก เล็กใหญ่ได้แน่ๆ กับเบ็ดลุงเหน่ง อย่างน้อยๆก็ได้ไปแกงกิน อีกแล้วนะครับท่าน มาอีกแล้ว เอาอ้าวดาวเอ็นคันนู้นไปด้วย เอาแล้วปักตกปักตกแทงหลังละ เรือไหลแล้ว คือความมั่นใจ ตกก็เยอะ อืมสวย ก็หายากอยู่นะกุ้ง หน้าฝนเนี่ยลำบากหน่อย ดีมาตอนต้นฝน ดีตอนต้นฝนได้สัก อาทิตย์หนึ่งมั้งอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ หลังจากนั้นก็ วัดดวง มาอีกแล้ว นี่ เอาแบบนิ่มๆง่ายๆนิ่มๆง่ายๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆมันก็ได้เยอะเอง แม่ ตกใช้สมอมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเจอปัญหา เจอปัญหาแบบนี้แหละ สวะมาติด สวะเข้าด้านหลังมั่งติด กุ้งหรืออะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> ติดแก้มขึ้นมาเฉยเลย ติดเจ้าปลาสิงโตยายเก๋าปูให้ดุกแล้วแต่จะเรียกกันไป กินได้นะเนี่ย แต่พิษมันแรงนะ พิษมันก็ไม่ต่างอะไรกับปลาดุกทะเลหรอก เขาไม่รู้จักมันละ มาอีกแล้ว ไปก๊อปวิ่งไปนู่นเลย อืมดูดิ เนี่ยได้มาเยอะแล้วนะแบบเนี้ย ปล่อยไปหมดแล้ว <laughs> คือล่าสุด สายนี้เยอะมาก ยกมันเมื่อยอ่ะ ถ้าคุยแล้วเดี๋ยวจะหลุด <laughs> เมื่อกี้จะคุยซะหน่อยหลุด อันนี้ไม่คุยอ่ะ อยู่ หัวนี่สีส้มเลยนะ งดงาม มาอีกแล้ว ตัวนี้น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นี้ นั่นไง ต้องหนึ่งต้องขออภัยนะเวลา ถ่ายทำเนี่ย เวลาถ่ายกล้องเนี่ย มันต้องรอให้ได้ก่อนแล้วค่อย ค่อยกดชัตเตอร์เพราะว่าถ้ายังไม่ได้เนี่ย กดทิ้งไว้บางทีครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้กุ้งสักตัวเลย มันก็จะ เสียเวลาตรงนั้นไป เอาให้ได้ก่อนแล้วค่อยกด ต้องขออภัยด้วย เนี่ย อืมนางใหญ่ ได้แล้วค่อยคุย <laughs> ตัวนี้ใหญ่จริงๆ กุ้งนาง โอ้แล้วไปได้หนวด หนวดด้วย หนวดหลุดมาด้วย อืม กิ่งติดกุ้งแล้วเนี่ยหลุดไปเพราะมันมาเกี่ยวกิ่งไม้นี่ กุ้งเลยหลุดไปด้วย น้ำเริ่มจะแรงขึ้นแล้วก็สวะเริ่มจะเยอะขึ้น ก็จะได้ก็จะติดมาแต่ละตัว อย่าหลุดนะ จะติดมาแต่ละตัว ติดหนวดขึ้นมาด้วย สวยไหมล่ะ ท่าไหนดีอ่ะ <laughs> หลายท่าเหลือเกิน อุ้ย อีกสักไม้หนึ่ง เหยื่อเหลือเหลืออยู่หน่อยเดียว เหยื่อข้างบนก็ไม่มีแล้วด้วยหมด ต้องไปหาใหม่ เหยื่อที่มีมาก็นี่หน่อยเดียว จะหมดแล้ว อืมมาอีกหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมเหยื่อหมดพอดี แต่ได้หรือไม่ได้ก็ ลองดูอีกทีนึงเหยื่อเนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ย ติดอยู่กับเบ็ดเนี่ยลองดู ถ้าไงคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามแล้วก็ติดตามรับชม ลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำมาโดยตลอด ขอบคุณที่ติดตามลุงเหน่งมาโดยตลอดนะ วันนี้ ขอลาไปก่อน เหยื่อหมด <laughs> เหยื่อหมดแล้วลุงเหน่งต้องไปก่อน ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้า ไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้แล้วว่าเป็นแมวแม่จะร้องทำไมว่าแมวแมว ก็พอได้อยู่ สิบเก้าตัว ดูมันจะลงไป ทำไม ได้มาสิบเก้าตัว